ม็อบสนธิไม่เดียวดาย คนรักชาติส่งสัญญาณ พร้อมร่วมศึก ในยามที่ประเทศไทยถูกลุกลานจากศัตรูมิใช่มีแค่เหล่าทหารที่ปกป้องชาติบ้านเมืองแต่ยังมีผู้คนที่รักชาติบ้านเมืองจากทั่วสารทิศพร้อมใจกันมารวมตัวเพื่อปกป้องแผ่นดินและเอกราชซึ่งแม้ว่าผู้คนบางกลุ่มอาจเคยต่อสู้แค้นเคืองกันมาอย่างยาวนานแต่ในยามที่ประเทศต้องการความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผู้คนจากทุกกลุ่มก็ละวางความบาดหมางแล้วหันมารักษาชาติบ้านเมืองไปด้วยกันและวันนี้สัญญาณแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้คนจากหลายกลุ่มได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้งวันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับหลังจากที่สื่อผู้เฒ่านายสนธิจะไปยื่นหนังสือคัดค้านการเจรจาตามกรอบ MOU 44 ได้ไม่กี่วันก็มีการส่งสัญญาณจากกลุ่มแกนนำทางการเมืองในอดีตทั้งพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือม็อบเสื้อเหลืองแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เสื้อแดงและคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.เสื้อน้ำเงินโดยแกนนำจากทุกกลุ่มมารวมตัวกันกว่า 20 คนเพื่อพูดคุยกันตามประสาคนที่ห่วงใยบ้านเมืองซึ่งในยามนี้จะมีเรื่องอะไรที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงไปมากกว่ารัฐบาลที่ใช้อำนาจบริหารประเทศเพื่อมุ่งหวังผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงผลเสียผลกระทบที่จะตามมาในอนาคตและแม้จะยังไม่มีการประกาศหรือแถลงถึงเป้าหมายของการไปพบปะพูดคุยกันแต่เชื่อว่าทั้งกลุ่มพันธมิตรนปช.กปปส.ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติบ้านเมืองและสัญญาณครั้งนี้อาจทำให้นายสนธิไม่ต้องต่อสู้อย่างเดียวดายอาจมีผู้คนจากกลุ่มต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องมาจับมือคืนดีอะไรกันทั้งนั้นแต่เดินหน้าต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองไปพร้อมกันก็พอและหากไปดูรายชื่อของอดีตแกนนำกลุ่มต่างๆที่มาร่วมพบปะกันก็ยิ่งทำให้เห็นว่าหลายๆคนอาจมีสุขภาพร่างกายที่ไม่เอื้อต่อการลงถนนเหมือนในอดีตอีกแล้วแต่ยังสามารถช่วยกันสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยด้วยวิถีทางอื่นๆได้อีกมากมายสีเสื้อใหม่ของกลุ่มต่อต้านนายทักษิณจะไม่ใช่แค่สีเหลืองพันธมิตรและสีน้ำเงินกปปส.ยังมีแดงนปช.รวมกันกลายเป็นสีบานเย็นในตอนนี้และไม่ใช่แค่กลุ่มเสื้อเหลืองน้ำเงินแดงเท่านั้นเรายังมีกลุ่มสีส้มจำนวนมากที่ต้องการปกป้องชาติบ้านเมืองเช่นเดียวกันแต่อาจยังไม่แสดงตัวในตอนนี้และแม้ว่าแกนนำพรรคประชาชนอย่างไอติมจะออกมาบอกปัดไม่เข้าร่วมไว้ก่อนแล้วแถมยังโดนนายสนธิตอกหน้าหงายกลับไปด้วยว่าไม่มีใครเชิญแต่หากถึงวันที่ต้องการพลังของผู้คนจริงๆแกนนำพรรคประชาชนนั่นแหละที่อาจจะโดนสาวกสีส้มที่มีความรักชาติต้องการปกป้องอธิปไตยออกมาตำหนิและทำให้คนอย่างนายธนาธรนายปิยบุตรนายพิธานายโลมนายวิโรจน์กลายเป็นคนขี้ขลาดในสายตาประชาชนเก่งแต่ปากดีแต่เห่ากันโชคจนอาจทำให้แกนนำพรรคประชาชนเปลี่ยนใจกลัวคะแนนนิยมหดหายก็เป็นได้ถึงตอนนั้นสีเสื้อที่นายทักษิณและสหายรักฮุนเซนต้องเจออาจจะมีทั้งเหลืองแดงน้ำเงินส้มผนึกกำลังกันกำจัดสิ้นชินวัตรและสหายห่วยเซ็งเฮงซวยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่7ดอกจิกครับ